いてるのか。熱は。
誰？
<coughs> คลิปนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ดูแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เคยดูเนี่ยจะฟังคลิปนี้ไม่รู้เรื่องนะ
Toxic.
เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมก็เฮลรินนะครับผมในรายการเจาะประเด็นหลังดูกันอีกแล้วในวันนี้นะครับผมในอนิเมะเรื่อง Koroshi Ai Love of Kill วุ่นรักนักสังหารมือสังหารนะอืม ตอนที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับผมเรียกได้ว่าใกล้ถึงตอนจบกันแล้ว โดยตอนนี้นะครับผมมีเนื้อหาที่เป็นแนวเดียวนะครับดังนั้นผมจะขอใช้แบบ Unlimited แล้วกัน แล้วก็นะครับมันจะมีแบบว่าเนื้อหาย้อนอดีตนิดนึงอาจทำให้งงนะครับดังนั้นผมจะเรียกตัวละครแบบเหลียงฮาตัวจริงก็คือเจ้าของชื่อนะครับผมแล้วก็พระเอกของเราเหลียงฮาปัจจุบัน หลังจากเหตุการณ์ชุลมุนในตรอกซอกซอยจากตอนที่แล้ว พระเอกของเรานะครับผมก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับผมจากเหลียงฮาตัวจริง แม้ว่าอาจจะระแวงไปหน่อยนะครับผมแต่ว่าเหลียงฮาตัวจริงนั้นเขาก็เป็นคนดีที่สำคัญคือฝีมือเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาที่สำคัญนะครับผมยังคอยช่วยเหลือพระเอกของเราตลอดแม้จะไม่รู้ว่าพระเอกของเราเนี่ยเป็นใครกันแน่ก็ตามแม้จะเคยถามชื่อแต่พระเอกของเราก็ไม่เคยบอกไปเลยเพราะดูเหมือนว่าพระเอกของเราเนี่ยจะมีชีวิตและก็อดีตที่โหดร้ายและด้วยความที่ไม่อยากที่จะให้เหลียงฮาตัวจริงลำบากนะครับเขาก็เลยจะขอแยกทางตอนนี้เลยดีกว่าโดยเหลียงฮาตัวจริงก็ช่วยเหลือครั้งสุดท้ายนะครับผมโดยการพาไปที่สถานีและก็ซื้อตั๋วในขณะที่ทั้งสองคนจะแยกทางกันนะครับผมก็มีเหตุการณ์บางอย่างได้เกิดขึ้นนายจ้างนะครับผมหรือว่าชาโต้โนเบิลได้โทรมาหาเหลียงฮาตัวจริงเพื่อให้เขาช่วยตามหาบางอย่างให้นะครับผมซึ่งในตอนแรกเนี่ยชาโต้โนเบิลนะครับผมได้ว่าจ้างผ่านดอนนี่นะครับผมให้ดอนนี่เนี่ยมาจ้างเหลียงฮาตัวจริงเพื่อไปนำทางและคุ้มครองเขาแต่ว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับผมชาโต้โนเบิลเนี่ยโดนไล่ฆ่านะครับผมซึ่งคนที่ฆ่าเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือซึงอูเป็นรุ่นพี่นะครับผมในองค์กรของเหลียงฮะในเวลาต่อมาถ้าใครจำไม่ได้ก็เป็นลูกพี่ของไอ้เจ้าโฮนะครับผมหรือว่าไอ้เจ้าหน้าแทททูนะครับโดยเจ้าซึงอูเนี่ยก็ถูกฆ่าโดยพระเอกของเราไปแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครจำได้นะก็คือที่ผ่านมาผมเรียกชื่อผิดนะครับผมก็คือจริงแล้วเขาชื่อว่าลิสโนเบิลนะครับผมลิสโนเบิลเนี่ยคิดว่าตัวเองต้องไม่รอดแน่ๆนะครับผมก็เลยไหว้วานให้พวกเหลียงฮาเนี่ยช่วยตามหาบางสิ่งให้หน่อยซึ่งนั่นก็คือลูกสาวของเขานะครับชาโต้โนเบิลด้วยความจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับผมสุดท้ายเนี่ยทั้งสองคนก็ต้องช่วยเหลือนะครับผมชาโต้จังเมื่อชาโต้จังได้ลืมตาตื่นขึ้นมาก็บอกเลยว่าแม้เหตุการณ์มันจะดูจริงจังนะครับผมแต่ว่าชาโต้จังเนี่ยน่ารักมากๆจนแบบต่อมความเป็นหมีในร่างกายมันจะตื่นขึ้นมาและในตอนนี้นะครับผมทั้งสองคนโดยเฉพาะเหลียงฮาตัวจริงเนี่ยก็เริ่มสับสนแล้วว่ากำลังทำอะไรอยู่เพราะว่าพวกเขาตอนนี้เปรียบด้วยกับอาชญากรขนาดย่อมๆแต่ไม่ว่ายังไงนะครับผมเหลียงฮาตัวจริงเนี่ยก็จะปกป้องเด็กคนนี้ให้ได้จนตอนนี้คือปล้นบ้านและหาที่พักผ่อนด้วยความสบายใจนะครับผมทำให้เหลียงฮาตัวจริงเนี่ยเผลอพูดเป้าหมายออกมาซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดนะครับผมสำหรับนักฆ่า ทำให้ตอนนี้นะครับผมเหลียงฮะตัวจริงเนี่ยเริ่มระแวงพระเอกของเราแล้ว ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็รู้ตัวนะครับจึงจะขอแยกทางตรงนี้เลยละกัน และเมื่อพระเอกของเราแยกทางออกมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับรู้เลยว่ามีคนกำลังสะกดรอยตามเขาอยู่ นั่นก็คือโจทย์เก่าของพวกเขาจากตอนที่แล้ว ทางฝั่งของเหลียงฮะตัวจริงเองนะครับผมก็ตัดสินใจได้แล้วว่าไม่ว่ายังไงอย่างน้อยก็อยากจะรู้ชื่อกันก่อนจากนะครับผม แล้วก็จะไม่ระแวงพระเอกอีกแล้วตัดกลับมายังพระเอกของเรานะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังแบบว่าวิ่งหนีนะ แต่ก็หนีไม่พ้นนะครับ ก็เลยใช้ความสามารถในการเอาชีวิตรอดให้ผมพยายามหนี แต่ดูเหมือนว่าก็ยังลำบากอยู่นะครับผม ในขณะนั้นเองนะครับผมจู่ๆเนี่ยไอ้เจ้าหัวหน้าแก๊งคนจ้างเนี่ยก็เอาไม้มาตีพวกเดียวกันเองนะครับผมแล้วก็บอกว่าอย่ามาขัดขวางความสนุกซิแล้วก็เตรียมเงื้อนะครับผมที่จะตีพระเอกต่อ ตัดฉากกลับมาที่ชาโต้จังนะครับผมที่ตื่นขึ้นมาและไม่เจอใครเลยทำให้เธอนั้นกลัวมากๆ เพราะในตอนนี้นะครับผมเหลียงห้าตัวจริงยังออกไปตามหาพระเอกของเราอยู่ ไม่นานนักนะครับผมเหลียงห้าตัวจริงก็กลับมา เพราะว่าหาพระเอกไม่เจอ และเขาก็รับรู้ได้เลยว่าชาโต้จังเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาแล้ว และตอนนี้เนี่ยก็น่าจะยังซ่อนตัวอยู่เพราะว่าความกลัว ซึ่งเหลียงห้าตัวจริงเนี่ยก็พยายามตามหาและใช้ความอัธยาศัยดีเนี่ยเข้าหาชาโต้จังแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรที่นี่ปลอดภัย และเมื่อเหลียงห้าตัวจริงนะครับผมสังเกตได้ว่าชาโต้จังเนี่ยน่าจะซ่อนอยู่ในตู้นะครับเขาก็เลยเอามือเนี่ยเปิดตู้ออกมา แต่ด้วยความกลัวนะครับและในมือของชาโต้จังก็มีปืนที่ถูกทิ้งเอาไว้อยู่ ก็เลยได้ยิงเข้าไปนะครับผมที่เหลียงฮาตัวจริง แล้วฉากก็ค่อยๆเฟดเลยครับผมแล้วก็กลับมาเป็นฉากในปัจจุบันที่ชาโต้นะครับผมได้แต่ขอโทษซ้ำๆขอโทษซ้ำๆให้กับเหลียงฮะที่ตัวเองเป็นคนยิงไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับโคโรชิไอวุนรักนักสังหารนะครับตอนที่สิบเอ็ด ก็บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยก็ย้อนอดีตทั้งตอนนะครับผมเป็นการหรือว่าเฉลยปมต่างๆเกี่ยวกับสองตัวละครนี้นะครับผมว่าจะเป็นชาโต้โนเบิลลิสโนเบิลหรือว่าซุนเหลียงฮะแต่สุดท้ายนะครับผมก็ไม่รู้ชื่อของพระเอกสักทีว่าเป็นพระเอกชื่ออะไรเนี่ยแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่มีชื่อนะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตกใจเหมือนกันนะครับผมที่ว่า ชาโต้จังเนี่ยเป็นคนยิงเหลียงฮะตัวจริงนะครับอาจเป็นเพราะสาเหตุนี้เนี่ยผมทำให้ชาโต้จังเนี่ยยึดติดกับชื่อเหลียงฮะมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเหมือน จะคอยกวนใจเขาตลอดเวลาแต่ว่าส่วนตัวผมผมคิดว่าเหลียงฮะตัวจริงน่าจะยังไม่ตายนะครับผมหมายถึงโดนยิงเพื่ออาจจะยังไม่ตายเลยเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ไม่ใช่คนธรรมดาแบบไก่กาอาราเล่นะครับผมก็เป็นถึงนักฆ่านั่นแหละแต่ถึงยังไงนะครับผมตอนหน้าเนี่ยเดี๋ยวเวลาเหลียงฮะปัจจุบันหรือพระเอกของเราเนี่ยจะได้โชว์เท่บ้างแล้วใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเอ่อดูรายการใหม่ๆคลิปใหม่ๆคลิปเก่าๆกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม